วรรณกรรมอมตะของศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ปี 2540 จินตนิยายภารตะ ศิวาราตรี บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่ 110 ยามาเอกสตรี กองทัพกบิลพัสเคลื่อนผ่านผาสิงคำรนถิ่นโจรมาบรรจบกับกองทัพแห่งสหราชอาณาจักรซึ่งเฝ้ารอคอยอยู่อย่างกระสับกระส่ายเป็นเวลาสนธยาย่ำผิดกำหนดวาระซึ่งทศยันได้กราบทูลไปยังพิษณุมหาราชจากระยะตะวันขึ้นมาเป็นตะวันตกดิน อันว่าข่าวการถูกทมิฬยกพลเข้าโจมตีกำลังของฝ่ายกบิลพัสขณะที่หยุดพลอยู่ยังฟากเขาอีกด้านหนึ่งนั้น พิษณุมหาราชทรงทราบเบาะแสได้ในเวลาสายของวันโดยกองทหารลาดตระเวนสอดแนมซึ่งปล่อยกระจายออกไปทั่วปริมณฑลระหว่างที่พำนักพลอยู่เนื่องจากระยะทางอันมิสู้จะห่างไกลกันมากมายนัก มหาราชมิได้นิ่งนอนพระทัยแต่อย่างใดมีพระบรมราชโองการโดยกระทันหันให้วัชระขุนพลคุมไพร่พลจำนวนหนึ่งเร่งรุดเดินทางไปเพื่อเป็นทัพหนุนช่วยเหลือทศยันในทันที การได้ปรากฏว่าเมื่อวัชระยกกองทัพช่วยเหลือมาถึงนั้นทศยันได้รับการร่วมมือจากอนุชาทั้งสองปราบปรามพวกทมิฬแตกหนีปราชัยไปหมดสิ้นแล้วและเป็นเวลาเดียวกับที่กองทัพกบิลพัสกำลังเร่งรถการเดินทางมาอย่างมิรอรั้ง วัชระจึงสมทบกำลังกับทศยันนำเสด็จมาสู่ทุ่งพยัคฆคินสาและตนเองได้เข้าเฝ้าทศยันโดยใกล้ชิดกราบทูลสนทนาซักถามถึงสาเหตุโดยละเอียดซึ่งกษัตริย์หนุ่มแห่งกบิลพัสก็ได้บรรยายให้ขุนพลเฒ่าแห่งมหาอาณาจักรเทวทหะสดับฟังโดยจะแจ้งมิได้อำพรางพลางก็อย่างเสียงของวัชระถึงท่าทีแห่งพิษณุมหาราช ครั้นแล้วก็พอจะทราบได้ว่าจอมจักรพรรดิมิได้มีความกริ้วโกรธขุ่นพระทัยอย่างใดมากมายเกินไปนักในอุปสรรคแห่งการเดินทัพของตนซึ่งล้วนเป็นเหตุเหลือวิสัย เจ้าหญิงยามารตีอรไทยมารวิกาเทวีและดุสิดาหลบซ่อนกายมิดชิดอยู่ในเสลี่ยงคานหามขณะที่ทอดพระเนตรเห็นขุนพลวัชระนำทัพฝ่ายสหราชอาณาจักรตรงเข้ามารับทศยัน อันดุสิดานั้นเป็นคนฉลาดและเต็มไปด้วยไหวพริบปฏิภาณถอดพิมพ์มาจากวรุษยอดขุนพลมิลักขะผู้เป็นบิดาทุกกระเบียด ขณะที่ตนเองหลบสายตาของทหารฝ่ายสหราชอาณาจักรขึ้นมาซ่อนกายอยู่บนเสลี่ยงร่วมกับขัตติยะดารุณีเผ่าอารยันทั้งคู่สังเกตเห็นการสนทนาโต้ตอบระหว่างมารวิกาและยามารตีอรไทยเต็มไปด้วยเลสใน ความหมายกินในกันอยู่ตลอดเวลาโดยเจ้าหญิงมารวิกาเป็นฝ่ายถากถางด้วยเสียงเชิงวาทะ และเสียดสีเหน็บแนมทุกขณะที่ได้โอกาส ส่วนมกุฎราชกุมารีรับสั่งโต้ต่อไปโดยสุภาพอ่อนโยนและเอื้ออารีมิได้มีความเคร่งเครียดถือสาแต่อย่างใด นางก็เฉลียวคิดได้โดยปัญญาในฉับพลันว่าสตรีทั้งสองย่อมจะมีความในเช่นไรต่อกันอยู่ ตนเองจะเข้ามาขัดจังหวะการสนทนาของบุคคลทั้งสองนั้นย่อมไม่เป็นการบังควร อันหนึ่งเล่าโดยใจจริงก็กระหายที่จะได้รับทราบความอันบังเกิดแก่องค์นายิกาซึ่งเป็นที่บูชาแห่งนางดุสิดาจึงทำอุบายเลี่ยงออกจากเสลี่ยงและกระโจนขึ้นหลังม้าซึ่งวิ่งตามหลังเสลี่ยงมาด้วยอ้างว่าจะไปสืบเบาะแสการสนทนาระหว่างทุสยันและวัชระซึ่งบางทีจะได้ข่าวคราวการเคลื่อนไหวแห่งพิษณุมหาราชพระชนกของเจ้าหญิงยามารตีมาให้ทราบล่วงหน้าด้วย แล้วก็ควบม้าตัดขึ้นหน้าเสลี่ยงใหญ่นั้นไป แต่นางไปมิไกลนักคะเนว่าเจ้าหญิงอารยันทั้งสองตายพระทัยแล้วก็ควบม้าวกกลับมากระโจนขึ้นจับคันเสลี่ยงซึ่งมีทหารนับสิบแบกหามอยู่นั้นโหนกายแอบซ่อนขึ้นไปลอบฟังการโต้ตอบระหว่างมารวิกาแรยามารตีโดยไม่มีผู้ใดทันสังเกตเห็นด้วยอาการอันฉับไวปราดเปรียวประหนึ่งแมวป่าของนาง หม่อมฉันรักทุสยัน สุรเสียงของมารวิกาเน้นชัดเจนด้วยความรู้สึกแห่งห้วงหฤทัย และโดยความรักอันปราศจากซึ่งขอบเขตปริมาณนั้นมิทำให้หม่อมฉันกังวลต่อสิ่งใดอีกแม้แต่ชีวิตของหม่อมฉันเองและนั่นจึงเป็นเหตุผลโดยถ่องแท้ว่าเหตุไรใต้ฝ่าพระบาทจึงทอดพระเนตรเห็นหม่อมฉันในกองทัพนี้จริงอยู่หม่อมฉันมีฝีมือสู้รบหรือว่ามีประโยชน์ใดๆแก่การศึกอย่างเช่นดุสิดานางแมวป่าชาติมีลังขะถ้าใต้ฝ่าพระบาทนางนั้นหม่อมฉันเป็นเพียงหญิงสามัญธรรมดาคนหนึ่งซึ่งลังแต่จะเป็นภาระให้แก่กองทัพดังเช่นที่ทุตยานรับสั่งแต่หม่อมฉันก็มีความเที่ยงแท้อยู่ข้อหนึ่งสำหรับคนที่หม่อมฉันรักโดยที่คนอื่นอาจจะมิมีให้แก่เธอได้ความเที่ยงแท้ข้อนั้นก็คือถ้าหากทุตยันจะต้องตายหม่อมฉันพร้อมแล้วที่จะตายแทนให้ก่อนมันเป็นเพียงหนทางเดียวสำหรับผู้สัตย์ซื่อเยี่ยงหม่อมฉันจะกระทำได้ภายหลังจากที่ความพยายามครั้งสุดท้ายของหม่อมฉันสิ้นหวัง ความพยายามครั้งสุดท้ายของเธอนั้นคือฉันใด สำเนียงแผ่วหวานของเจ้าหญิงยามรตีดังถามมามารวิกาสวนออกมาด้วยเสียงแหลมสะท้าน หม่อมฉันขอร้องให้เธอยุติยับยั้งเลิกล้มการยกกองทัพมาเพื่อเป็นเครื่องมือให้แก่สหราชอาณาจักรเสียแต่เธอยังดื้อดึงยึดมั่นที่จะปฏิบัติตัวเสมือนทาสอยู่เช่นเดิมโดยไม่ยอมเชื่อฟัง อะไรเป็นเหตุผลของเธอในประสงค์เช่นนั้น มารวิการรับสั่งอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวว่า หม่อมฉันชังพิษณุมหาราชราชบิดาใต้ฝ่าพระบาทชังระบบสามัคคีธรรมซึ่งเป็นอุบายของคนฉลาดที่มีอำนาจเพียงคนเดียวขวาดต้อนเอาคนโง่อีกหลายๆคนเข้าไปเป็นเครื่องมือหม่อมฉันเกลียดสงคราม ก็แล้วเหตุใดทุตยันจึงไม่ยอมเชื่อฟังเธอ หม่อมฉันไม่สามารถจะล่วงรู้ไปถึงขั้วพระทัยของทุตยันได้ทั้งที่เธอก็เป็นคนฉลาดเลิศปัญญาดูคล้ายกับว่าสหราชอาณาจักรจะมีแม่เหล็กทรงพลังดึงดูดทุตยันไว้มิให้ผละห่างออกมาได้ยอมตนตกเป็นทาสตราบชั่วชีวิต ขณะที่ดำรัสสั่นเครือเช่นนั้นมารวิกาจ้องพระเนตรยามารตีด้วยรัศมีอันคมวาว อีกฝ่ายระบายปัสสาวะยาวเยือกตรัสถามมาด้วยน้ำสุรเสียงเย็นเช่นเดิมว่า แม่เหล็กทรงพลังที่ดึงดูดทุตยานวินั้นคืออะไรเล่า มารวิกาไม่ได้รับสั่งตอบในขณะนั้นนอกจากจะจ้องพักยามารตีอยู่เช่นเดิมริมพระโอษฐ์สั่นระริกและเนตรคลอไปด้วยหยาดอสุชนมกุราชกุมารีประทับทอดพระเนตรด้วยความสมเพชในที่สุดก็ตรัสต่อมาว่า ดูก่อนมารวิกาน้องรักความรักได้สร้างความหลงผิดบางประการให้แก่เธอแล้วสักวันหนึ่งดอกเธอจะเข้าใจได้ว่าไม่มีแม่เหล็กทรงพลังใดๆที่จะดึงดูดอัจฉริยะบุรุษเยี่ยงทุศยันให้ยอมโง่เขลาลงเป็นทาสนอกจากสิ่งเดียวเท่านั้นคือสัจจะแห่งคำสาบานอันลึกลับที่เธอได้ให้ไว้แก่บุคคลผู้ทรงพระคุณผู้หนึ่งสำหรับพี่นั้นมิได้ถือโทษใดๆในวาจาอันกล่าวมาจากใจของเธอเลยและมีความเห็นด้วยทุกประการถูกแล้วทุศยันมิควรที่จะยกทัพมาสมทบสหราชอาณาจักรเนื่องในกิจอันปรารถนาอยู่ในความยิ่งใหญ่ของพิษณุมหาราชเพียงผู้เดียว มารวิกาประทับอึ้งไปนานทอดพระเนตรยามารตีด้วยแววเนตรที่บ่งปัญหาขบไม่แตกนานาประการชงนชงายสนเท่และประหลาดพระทัยเหลือที่จะกล่าว หม่อมฉันไม่เข้าใจใต้ฝ่าพระบาทเลยในที่สุดนางก็อุทานออกมา ในข้อใดและอย่างไร ในทุกสิ่งทุกอย่างนับตั้งแต่การยอมให้โรหิตาไปแทนพระองค์ใต้ฝ่าพระบาทยังธีลาวดีนครตราบจนกระทั่งหม่อมฉันได้พบใต้ฝ่าพระบาทในลักษณะของหญิงพเนจรเช่นขณะนี้ เจ้าหญิงยามารตีทรงแย้มโปดอย่างเหนื่อยชารับสั่งเล่าถึงสาเหตุให้มารวิกาได้สดับโดยสังเขป นางยิ่งสำแดงความประหลาดพระทัยและตระหนกยิ่งขึ้น ใต้ฝ่าพระบาทไม่ได้ทรงเห็นด้วยกับพระราชประสงค์ของพระชนกดอกเหรอทั้งที่เท้าเธอก่อกรรมทำเข็ญทุกสิ่งก็เพื่อใต้ฝ่าพระบาทอันเป็นราชธิดาดวงชีวิตเพียงคนเดียว การมาเป็นหญิงพเนจรเร่ร่อนไร้แผ่นดินอยู่เช่นนี้บอกให้เธอทราบได้ดีกว่าวาจาใดๆอยู่แล้ว ใต้ฝ่าพระบาทประสงค์เช่นไรในการกระทำเช่นนี้ อิสระเสรีทั้งกายและความรู้สึกนึกคิด อันใดเป็นจุดประสงค์ปลายทาง พระพรหมเท่านั้นที่จะทรงบอกได้ พระองค์ไม่ได้ทรงมุ่งหวังอยู่ในมงกุฎแห่งมหาจักรพรรดินีซึ่งพระราชบิดาจัดสร้างไว้ให้ด้วยเลือดกระดูกและน้ำตาของคนทั้งโลกดอกเหรอ หากว่าชีวิตของเราทั้งสองคนใดคนหนึ่งไม่สั้นจนเกินไปนัก กาลเวลาภายภาคหน้าจะให้คำตอบอันแน่นอนที่สุดแก่เธอ ทรงคิดบ้างหรือไม่ว่าการที่หม่อมฉันดื้อดึงติดตามมากับกองทัพกบิลพัสด้วยนี้เป็นการมิบังควร การเสียสละเพื่อความรักนั้นเป็นการบังควรที่สุดแล้วในเรื่องของความรัก ก่อนที่ทั้งสองจะได้รับคำสั่งเช่นไรต่อไป ดุสิดาก็ปรากฏกายขึ้นขัดจังหวะ พร้อมทั้งกราบทูลให้เจ้าหญิงยามารตีทราบว่าได้เดินทัพเข้ามาใกล้ที่ตั้งของสหราชอาณาจักรเต็มทีแล้วเป็นการสมควรที่จะปลีกตัวออกจากขบวนนี้เพื่อแยกเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในกองทัพรามคามของสุรินทราตามที่ได้นัดหมายไว้ก่อนแล้วและควรจะรีบปลีกตัวเสียก่อนที่กองทัพกบิลพัสจะเดินเข้าไปถึงแหล่งชุมนุมพลอันย่อมจะเกิดเป็นอุปสรรคในการหลบหลีกเพิ่มขึ้น ยามารตีจึงจำต้องอำลาจากมารวิกามาในวาระนั้นโดยทิ้งปมปัญหาให้มารวิกาขบคิดด้วยความกระวนกระวายพระทัยแต่ผู้เดียว ระหว่างที่ดุสิดาและเจ้าหญิงยามารตีควบม้าผละแยกออกจากขบวนทัพเมื่อเข้าเขตป่าใหญ่ตอนหนึ่งนั้นดุสิดาทูลขึ้นว่า มหาเทวีเหตุใดใต้ฝ่าพระบาทจึงมิรับสั่งความจริงออกมาเพื่อเป็นการปรับความเข้าพระทัยกับเจ้าหญิงมารวิกาเสียให้สิ้นระแวงด้วยตลอดเวลามาเจ้าหญิงมารวิกาแคลงพระทัยว่าใต้ฝ่าพระบาททรงเป็นอุปสรรคกีดขวางสำคัญเหนี่ยวรั้งมิให้องค์ทุสยันหันไปสนพระทัยกับตน นี่หมายความว่าเจ้าแอบฟังได้รู้และได้เห็นทุกระยะกระนั้นสิ มกุฎราชกุมารีรับสั่งถามขึ้นระคนสวนแผ่วเบาดุสิดาก้มศีรษะสารภาพ เพคะหม่อมฉันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทราบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับใต้ฝ่าพระบาทในขณะที่เราร่วมทางกันเนี้ยอันเนื่องมาจากความปลอดภัยของใต้ฝ่าพระบาทเอง ข้ารู้ว่าเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งข้าหรอก แต่ใต้ฝ่าพระบาทยังไม่ได้ประทานคำตอบแก่หม่อมฉัน ขนงกงเรียวของนางเลิกขึ้นน้อยๆขณะที่ตรัสมาโดยราบเรียบว่า อันวาจาที่จะเปล่งออกมาเพื่อความเข้าใจกันนั้นย่อมมิศักดิ์สิทธิ์เท่ากับพฤติการอันเป็นข้อเท็จจริงซึ่งจะต้องอาศัยกาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์สักวันหนึ่งมารวิกาจะได้ความจริงด้วยตัวของเขาเองเขาไม่ใช่คนโง่เลยแต่ความเยาว์วัยอาจจะทำให้ขาดความสุขุมรอบคอบไปบ้างข้าให้เขาได้อย่างเดียวแต่ในด้านความเวทนาและเห็นอกเห็นใจในเรื่องของความรักแล้วมารวิกาเป็นสตรีตัวอย่างควรแก่การสรรเสริญอีกผู้หนึ่งข้าขอยกย่องในน้ำใจ แต่ใต้ฝ่าพระบาทมิทรงเฉลียวคิดบ้างเหรอว่าโดยความเบาปัญญารู้เท่ามิถึงการของเจ้าหญิงมารวิกาอันเนื่องมาจากฤทธิ์หึงสาจะกระทำการใดเป็นอันตรายต่อใต้ฝ่าพระบาทขึ้นในการข้างหน้าก่อนที่จะได้เข้าพระทัยอันดี ยามมารตีแย้มสวนและสายเสียนทอดพระเนตรจับมาที่ดุสิดาด้วยความสนิทเสน่หาและไว้วางพระทัยสุดสิ้น ดุสิดาปิยมิตรเจ้าเป็นผู้ที่รอบคอบเสมอและไม่ได้ตั้งตนอยู่ในความประมาทเลยแต่จงวางใจเถิดว่าเหตุที่เจ้าระแวงนั้นคงจะมิบังเกิดขึ้นโดยแน่แท้ข้ารู้จักมารวิกาตั้งแต่สมัยที่ยังเยาว์วัยอยู่ด้วยกันขัตติยะตระกูลอารยันที่ถือกำเนิดภายใต้พิชัยฉัตรของกบิลพัสมิได้เคยมีมนทินด่างพร้อยในเรื่องอันน่าบัดสีนั่นเลยสายโลหิตวงวานทางพระเจ้ากรุงกบิลพัสเป็นสายโลหิตที่บริสุทธิ์สะอาดหมดจดเย่อหยิ่งและทรนงอยู่ในตนกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเป็นชาตินักรบโดยแท้มิเคยมีผู้ใดมีประวัติอเลสามต่ำช้าผิดกับขัตติยวงศ์อารยันบางเหล่าอาทิเช่นราชวงศ์วิธัญญาอันมีอัศกรรสืบเชื้อสายมาโดยความเชื่อมั่นเช่นนี้ข้าจึงมั่นใจว่ามารวิกาซึ่งสืบเชื้อสายโดยตรงมาจากพระเจ้ากรุงกบิลพัสย่อมจะมิกระทำการอันใดดังที่เจ้าระแวง เมื่อใต้ฝ่าพระบาทมีความมั่นพระทัยเช่นนั้นหม่อมฉันก็ย่อมคลายกังวลแต่ใต้ฝ่าพระบาทจะไม่รับสั่งให้นางได้หายข้องใจแม้แต่สักนิดหนึ่งเหรอว่าใต้ฝ่าพระบาทไม่ได้ทรงคิดที่จะแข่งดีกับนางในองค์ทุสยันเลยมันจะทำให้หัวใจของเธอสงบสุขขึ้น ความจริงจะต้องปรากฏผลแห่งตัวมันเองขึ้นมาสักวันหนึ่งโดยไม่จำเป็นต้องกล่าวเกริ่นบอกเล่าข้าอาจจะบอกแก่นางไปเช่นนั้นก็ได้หากเขาเชื่อถือในวาจาของข้าก็เสมอตัวไปแต่ถ้าเขายังแคลงใจอยู่มิสั่งพิจารณาว่าเป็นเล่ห์กลมารยาของข้าก็รังแต่จะเกิดผลเสียการสู้นิ่งเพื่อร้อยการเวลาพิสูจน์จึงเป็นทางเลือกอันควรที่สุดแล้ว โดยรับสั่งอันชัดเจนเฉียบแหลมไปด้วยปรีชาชาญของเจ้าหญิงยามารตียุติการไล่เลียงซักไซ้ของดุสิดาลงเพียงเท่านั้น